สวัสดีค่ะค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้ อั่น อลิสน้อยค่ะ เพิ่นเปิดร้านค้าขายสีดาเป็นมื้อแรกค่ะ พอดีว่าอยู่ร้านเพิ่งเปิดร้านค้าคนละครึ่งของรัฐบาลน่ะนะค่ะ แต่นี้ต่อไปก็คือสิได้เปิดตลอด เพราะว่าเผื่อมีคนสนใจอยากมากินบักสีดาราคาแบบว่าราคาเป็นกันเองเนาะ อยากใช้คนละครึ่งของรัฐบาลก็เลยเปิดร้านค้า อ่า ร้านค้าคนละครึ่งและเข้าร่วมโครงการของรัฐบาลทุกโครงการ เพราะว่าได้เริ่มเปิดแล้วก็คือสิเปิดต่อเนื่องไปเรื่อยเรื่อยค่ะ เพราะว่าลูกค้าก็บางคนเพิ่นก็ถามว่าเปิดร้านค้าคนละครึ่งบ่ อั่น เปิดรับสิทธิ์ของชัยชนะบ่ เพราะว่าตอนนั้นบ่เคยคิดสิเฮ็ดเนาะค่ะ เพราะว่ามันก็บ่มีคนมานั่งขายให้แบบนี้ แต่ว่าบัดทีนี้ก็เลยคิดไปคิดมา อ๋อ มีอยู่เรือนก็มี มี อั่น ตา มียาย มีหลานอยู่ แล้วก็มี อั่น แฟนอยู่ ก็เลยคิดว่าเปิดร้านค้าคนละครึ่งเพิ่ม แล้วก็เอาโครงการของรัฐบาลเข้ามา เข้ามานำ เผื่อว่าหลายคนเพิ่นอยากซื้อ อ่า อยากสนับสนุนร้านค้า เพิ่นก็จะได้ใช้โครงการของรัฐบาลได้เนาะค่ะ ก็เลยว่าเริ่มเปิด อั่น ร้านค้าคนละครึ่ง รัฐบาลก็เพิ่งสิอนุญาตให้เปิดได้ เพราะว่าเขาเจ้าก็ต้องมาตรวจสอบก่อนว่าเราเฮ็ดร้านค้าอันนี้จริงบ่ หรือว่าเป็นเพียงคำเว้าลอยลอยที่เราเว้าไปแล้วก็ เออ สิเปิดรับคนละครึ่ง เอ่อ คือแบบว่าโปรโมตตัวเองแบบดี แต่ว่าในร้านค้าเจ้าของ ในสวนเจ้าของบ่มีอิหยังเลยซั้นนะค่ะ ก็เลย ก็เลยต้องมีการตรวจสอบร้านค้า กว่าสิผ่านได้ก็เหิงเติบอยู่ค่ะ เพราะว่ามันจะต้องส่งเอกสาร เอกสารในตอนนี้คือเป็น มันเป็นช่วงของโควิดเนาะค่ะ โควิดสิบเก้า มันก็เลยแบบว่าทางรัฐบาลเพิ่นก็เลยบ่เข้า คล้ายคล้ายกับว่าเข้ามา เข้ามาหาเราโดยตรงบ่ได้ เพราะว่ามันเหมือนกับว่าต้องอยู่ ต้องเว้นระยะห่างทางสังคม ก็คือเขาก็เลยจะต้องแบบว่ามีการส่งเอกสารออนไลน์ เราก็ต้องมีการถ่ายรูปสินค้า อ่า มีการ เอ่อ เปิดร้านหรือว่าเราเปิดร้านอีหลีบ่ เราก็ต้องถ่ายหน้าร้านเราไป แล้วก็พร้อมกับเจ้าของผู้สมัครเปิดร้านค้าคนละครึ่ง ก็เลยส่งไปค่ะ ส่งไปแล้วก็เพิ่งสิผ่าน ก็เพิ่งได้รับการอนุมัติ อ่า ยืนยันมาว่า อ่า สามารถเปิดร้านค้าคนละครึ่งได้ ก็เลย เอ่อ ตอนนี้ค่ะ ก็คือเลยได้ขึ้นป้ายหยังเรียบร้อยแล้ว ป้ายก็คือสิเป็นหน้าตาของ ของเด็กน้อยคนนี้ล่ะค่ะ เป็นหน้าตาของลูกสาว ก็คือเอา เอาลูกสาว เพราะว่าลูกสาวก็กินซุมื้อเนาะ บักสีดาก็ดาย กินแล้วก็ <coughs> ขายเอง ขายเองกินเองค่ะ กินฮอดเปลือก เพราะว่าอยู่ร้านค้าบ่ได้ฉีดยาค่ะ เป็นเอ่อคล้ายๆกับว่าเราเฮ็ดอินทรีย์มาแต่เริ่มแรก เพราะว่าเราคิดตอนที่แรกตอนแรกที่ปลูกก็คือปลูกเพื่อกินบ่ได้ปลูกเพื่อขายเดะค่ะ ตอนแรกปลูกเพื่อกิน เรามีกินคือเราปลูกเองกินเองได้ แต่ที่เหลือเราก็ค่อยขาย ความคิดคือเป็นจั่งซั้นแต่เริ่มต้นมานะค่ะ บัดห่าตอนนี้ในเมื่อว่าเราปลูกแล้วเราปลูกหลายเราก็ปลูกหลายพอสมควรเนาะค่ะ ก็เลยคิดว่าในเมื่อเราเหลือกินแล้ว ก็คือเราก็สามารถแบ่งขายให้กับคนอื่นที่ที่แบบว่าเขาเขาแบบว่าเป็นเทรนด์รักสุขภาพเนาะแบบว่ากินได้ทั้งเปลือกอ่าบัดทีบักสีดาในสวนก็บังเอิญว่ามันหวานหั้นนะค่ะ เพราะว่ามันอาจจะเป็นผลที่ว่าเราให้ให้ปุ๋ยที่ว่าไม่ใช่ปุ๋ยไม่ใช่ปุ๋ยเคมี แต่ให้ให้ปุ๋ยอินทรีย์คือปุ๋ยขี้งัวขี้ควายในคอก ซึ่งงัวควายในคอกก็คืองัวควายเราเอง เราก็คือลดต้นทุนของเราไปด้วย แล้วก็เอาขี้งัวนี่ล่ะค่ะมาใส่บักสีดามันก็เลยมีรสชาติที่ว่ารสชาติที่ดีกว่าสวนอื่นๆ
โอ้โหว่า
ถามว่าเอ่อแถบนี้นิยมไหมก็คือส่วนมากแล้วก็เอาไปขายอยู่ที่ทำงานค่ะ เขาเจ้าสิสั่งสั่งตลอดก็คือในแต่ละสัปดาห์ก็คือจะต้องเอาไปส่งเพราะว่าคุณครูเพิ่นก็กินอ่าพวกคุณหมอเพิ่นก็กิน อนามัยเพิ่นก็สั่งมาตลอด ก็เลยจำเป็นจะต้องเออเปิดเปิดสิทธิ์รับเอ่อร้านค้าเป็นร้านค้าคนละครึ่ง เพื่อคุณหมอเพื่อคุณครูทั้งหลาย แล้วก็ประชาชนทั้งหลายที่เพิ่นใช้สิทธิ์คนละครึ่งนี่นะคะเพิ่นอยากมาใช้สิทธิ์ก็เลยเปิดเปิดสิทธิ์ให้เพิ่นแต่ปกติแล้วแบบก็คือได้รับการสนับสนุนจากจากคนรอบข้างอันบ้านใกล้เรือนเคียงเพิ่นก็มาซื้ออยู่ตลอดอยู่ค่ะ
โอ้โห
แต่ว่าในส่วนนี้อยากเปิดสิทธิ์เพื่อให้ทุกคนที่ได้รับสิทธิ์ตรงนี้เพิ่นสามารถมาใช้สิทธิ์กับร้านค้าเราได้คือรัฐบาลออกสิบห้าบาท เขาก็ออกสิบห้าบาท คือครึ่งๆค่ะ ถ้าผู้ใดสนใจสิแวะเข้ามาสนับสนุนในร้านค้าของอ่าร้านค้าแมวเหมียวมะนาวก็คือพิกัดอยู่หน้าวัดอ่านักบุญอันตนคำบงหนึ่งค่ะ ค่ะ วัดคริสต์